สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ผมเดียนะครับ มาจากเพจเดียไทย FC นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับ พระสมเด็จ พระสมเด็จฝากกุบางขุนพรหมนะครับ กับพระสมเด็จร้อยปี แล้วก็มีพระสารชัยนาทนะครับ เป็นพระเนื้อดิน แล้วก็พระลบ เป็นพระสกุลลำพูน แล้วก็พระ พระกุ วัดวังมัสสะครับ อาจจะเป็นพระ พิมพ์ นะครับ พระเนื้อดินนะครับ มาเริ่มมาเริ่มที่พระสมเด็จนะครับ เพื่อนๆ พระสมเด็จที่ ผมจะมาแนะนำเพื่อนเพื่อนวันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์สมเด็จวัดระฆังนะครับ แต่ว่า เป็น เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ตื้น ฝากฝากกุบางขุนพรหมครับ หรือบางที บางที่เขาดูเป็น เป็นพิมพ์เจดีย์ก็มีนะครับ แต่อันนี้ผมมองเป็นสมเด็จวัดระฆัง ฝากกุบางขุนพรหมครับ เพื่อนลองดูกันนะครับ <coughs> ดูนะครับ นี่นะครับ สังเกตองค์นี้เป็นพิมพ์พิมพ์ใหญ่นะครับ เพื่อนๆ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ขนาดเท่ากับมือเนี่ยครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่แต่บังเอิญมีอะไรครับเพื่อนๆ มีคราบกุนะครับ แล้วก็พระทอยครับ พระซุ้มหนานะครับ เพื่อนๆ องค์นี้มาซุ้มหนา ก็ดูน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ซุ้มหนามาซุ้มหนา <coughs> แล้วก็สังเกตทำไมครับเพื่อนๆ สังเกตว่าแขนขวาทำไมครับเพื่อนๆ แขนขวาเนี่ยยกขึ้นนะครับ แล้วก็มีบริเวณทำไมครับ ตามสูตรบริเวณ ช่วงทางขวาทำไมครับ ทางขวาเนี่ยนะครับ พื้นที่เยอะกว่านะครับ แล้วก็ สังเกตเส้นทำไมครับ ตามสูตรเขาบอกเส้นเส้นขอบไหมครับ มันจะวิ่งตรงนี้ใช่ไหมเพื่อนๆ แต่เบอร์นี้เป็นพิมพ์เขาบอกถ้าดูตำราเขาเป็นพิมพ์ตื้นนะครับ เนื่องจากเส้นซุ้มทำไมครับ เส้นซุ้มวิ่งถึงนี่เลยครับ อ่า เส้นซุ้มวิ่งถึงนี่นะครับ ทำให้อันนี้กลายเป็นสมเด็จ บางขุนพรหมหรือสมเด็จวัดระฆังฝากกุ บางขุนพรหมพิมพ์ตื้นนะถ้าผมสังเกตนะครับ สังเกตก็คือพิมพ์จะดูตื้นๆหน่อยนะครับ เนื่องจากเขาตัดทำไมครับ ขอบมันตัดลงข้างล่างครับ ทำให้คือปั๊มปั๊มมาไม่เต็มอะครับ ปั๊มทำให้ดูตื้นหน่อยนะครับ แล้วก็ ตามสูตรจะบอกเส้นซุ้มขวาทำไมครับ เส้นขาเนี่ยครับ ตรงเนี้ย ขาตรงเนี้ยขาซ้ายก็บอก จะอยู่ทำไมครับ จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ตามสูตร เนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้ครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็ เส้นขอบกระจกตรงนี้ครับ มันจะมีขอบกระจกวิ่งเนี่ยครับ แต่นี้บังเอิญทำไมเป็นพิมพ์ตื้นก็จะมีมีบ้างแต่ไม่ค่อยไม่ชัดมากนะครับ อ่าขอบกระจกเขาจะวิ่งตรงนี้ครับ เกรดก็จะดูแหลมๆนะครับแหลมๆฐานสิงห์ก็มีมีความคมระดับหนึ่งนะครับเนี่ยฐานสิงห์ ฐานที่สามครับ มีความคมนะครับ มีมีความคมนะครับ คือมีมิติครับพระองค์นี้มามีมิติมีความลึก <coughs> ลึกระดับหนึ่งแต่บังเอิญตื้นนะครับ ก็ดูขอบนะครับเพื่อนๆ ขอบ <coughs> เนื่องจากมีกุใช่ไหมเป็น เป็นฝากุก็จะมีคราบกุนะครับ เพื่อนๆลองดูคราบกุบางขุนพรหมนะครับ อ่ามีคราบอันนี้คราบมาออกเป็นสี ช็อกโกแลตบางๆนะครับออกช็อกโกแลตบางๆดูหนึบๆอะครับ สังเกตสมเด็จองค์นี้ทำไมครับ สมเด็จองค์นี้จะมีเหมือนเป็นรอยปาดแต่ปาดลงนะครับเพื่อนเห็นเส้นวิ่งไหมครับ นะครับให้เพื่อนๆดู มันจะเป็นรอยปาดครับ เนี่ยเป็นรอยปาด เป็นเส้นๆวิ่งเลยครับเนี่ย ให้เพื่อนลองดูชัดๆครับ ลองดูลองให้ เพื่อนขยายดูนะครับ ให้เพื่อนดูชัดๆ สังเกตเข่าทำไมครับ เข่าด้าน ด้านขวาขององค์พระทำไมครับยกยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นด้วยนะครับตามสูตร ถ้าขวาจากนี้นะครับ ขวาจากตรงนี้นะครับจะยกขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็บอกเขาบอกว่าทำไมครับ ระดับระดับของเข่ากับฐานฐานแรกครับ เพื่อนดูว่าทำไมครับ เข่าจะสูงกว่าฐานแรกด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เข่าจะสูงกว่าฐานอันแรกครับ แล้วก็เส้นมักจะไม่ค่อยตรงนะครับ เส้น ครับ แล้วก็บอกมีความหดตัวของเส้นด้วยนะครับ สังเกตสังเกตถ้ามองทำไมครับ เพื่อนมองเนี่ยมันจะโค้งๆนะครับ เส้นซุ้มเนี่ยมันจะมีความโค้งนะครับ <coughs> มันจะไม่ลาดเอียงครับมันจะดูงุ้มๆเข้ามาครับเนื่องจาก พระมีอายุครับแล้วก็ ฐานล่างครับ ฐานล่างก็จะดูทำไมครับ เอาเวลาถ่ายทำไมครับ ดูเหมือนกับมีความลึกครับ เนื่องจากพระมีการหดตัวครับ พระมีอายุครับอันนี้เป็นพิมพ์ พิมพ์ใหญ่ครับของสมเด็จบางขุนพรหมนะครับหรือบางทีเขาเรียกว่าสมเด็จวัดระฆังฝากกรุบางขุนพรหมครับเป็นพิมพ์ใหญ่แต่พิมพ์ตื้นครับเนื่องจากทำไมครับ ขอบเนี่ยตัดลงด้านล่างครับเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนดูด้านหลังอีกทีนะครับ <coughs> สังเกตเห็นมีเส้นวิ่งเลยนะครับ เส้นรอยปาดครับวิ่ง รอยปาดนะครับก็มีรอยปาดรอยคูดครับ เป็นเป็นเรื่องปกติครับรอยปาดรอยคูด ลองดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆไปเดินเจอกันก็อาจจะเจอพระดีๆได้นะครับ ตรงนี้ก็ก็ แบ่งปันมาจากรุ่นพี่นะครับ ที่พญามังเวนเล็กครับ เนื่องจากพญามังเล็กก็จะมีพระอะไรหลายสายว่างๆไปเดินได้นะครับ เปิดทุกวันครับ นั้นใหญ่วัน วัน พฤหัสครับ ส่วนใหญ่ของจะเข้าวันจันทร์กับพุธเพื่อนๆไปดักก่อนได้หนึ่งวันนะครับ จันทร์กับพุธแล้วก็บางที ศุกร์อะไรเงี้ยคนก็จะมาเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่เปิดทุกวันวันอาทิตย์ก็มีนะครับ อ่าก็คือเปิดทุกวันตั้งแต่เช้าถึงค่ำๆครับ <coughs> อ่าแล้วสังเกตมีอะไรนะครับมีน้ำหนักด้วยนะครับ พระมีน้ำหนักระดับหนึ่งนะครับ มีความสวยนะครับสังเกตพระจะโนนสูงนะครับให้โนนต่ำครับ คือตั้งแล้วเหมือนเป็นพระพระประธานนะครับเกต เกตจะไม่ตรงมากนะเหมือนเปลวเพลิงครับ อ่ะองค์นี้นะครับ เหมือนเปลวเพลิงครับดูถ้าดูเนื้อทำไมครับ มีดูเหมือนหนึบๆอะครับ เนื่องจากฝากกุ บางทีความหนึบเนี่ยผมมองมันหนึบเหมือน คนมองเป็นขนมตึ๊บตับนะครับแต่บางทีผมดูคราบกุเนี่ย สีมันช็อกโกแลตครับบางๆช็อกโกแลตบางๆเคลือบเคลือบบางๆครับ สังเกตมีเส้นวิ่งนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ตื้นของบางขุนพรหมครับ <coughs> ต่อมา ต่อมาแบ่งปันกับเพื่อนๆอันนี้สมเด็จ บางขุนพรหมศูนย์เก้าครับ พิมพ์คะแนนเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สนใจก็ติดต่อมาได้ ตามที่อยู่ข้างล่างนะครับสามารถแบ่งเช่าได้ครับ อันนี้มาใหม่ครับ สังเกตมีความเหี่ยวย่นนะครับศูนย์เก้ามีความสว่างครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ผิวมีความเหี่ยวย่นครับมีอายุครับพระพระองค์เนี้ย ปีศูนย์เก้าครับ <coughs> นี่ครับด้านหลังก็มีความเหี่ยวย่นครับปีศูนย์เก้ามีความเหี่ยวย่นแต่สว่างนะครับเนื่องจากเป็นปีศูนย์เก้าครับ สมเด็จคะแนนเพื่อนๆสามารถติดต่อมานำเบอร์ข้างล่างแล้วก็สามารถแบ่งปันไปใช้ได้นะครับ น่าใช้นะครับ สมเด็จบางพรหมปีศูนย์เก้าครับ นะครับน่าใช้ครับ องค์กำลังน่ารักครับห้อยได้ ต่อมาพระองค์เล็กนะครับพระกุวังมะสะพิมพ์ พิมพ์อะไรครับขนมเปี๊ยะนะครับ อ่าเป็นสายเหนียวนะครับ อำเภอพรหมพิรามครับกุวังมะสะ อ่ากุวังมะสะนะครับเหนียวครับ เหนียวสามารถใช้ ใช้แทนซุ้มกอได้นะครับมีอายุหลายร้อยปีครับองค์เนี้ย เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ พิมพ์คล้ายซุ้มปอซุ้มกอของกำแพงเพชรครับอันนี้ อันนี้เป็นพิมพ์ขนมเปี๊ยะครับ ใช้ได้ครับ ต่อมาเป็นพระลบนะครับอันนี้มาใหม่นะครับ พระลบ <coughs> สายพระสกุลลำพูนนะครับจะมีเป็นเศษกรวดครับเพื่อนๆ <coughs> เขาบอกเป็นเนื้อดินผสมกรวด กุ อ่ากุกูอยู่ในหนองน้ำนะครับทำให้พระทำไมครับ ผิวเปิดครับ ผิวเปิดครับ อยู่ในหนอง เจ้าแม่เทวอะไรนะจามะเทวีอ่า อ่าพระลบมีมีอะไรครับ อ่ามีพุทธศิลป์ก็ ก็ทำไมครับมี ความเป็นธรรมชาติครับเนื่องจากอยู่ในหนองผิวเปิดครับ ดินดินผสมกรวดครับ ทำให้มีเป็นกรวดกรวดนะครับ อยู่ในทั้งองค์เลยครับ อันนี้ใส่เหนือนะครับใครสนใจก็มาแบ่งปันได้นะครับ ต่อมาเป็นพระสันครับ ตอนแรกตอนแรกเข้าใจว่าเป็นหลวงพ่อกลวยครับดูไปดูมาไม่ใช่นะครับเช็คพิมพ์แล้ว เนื้อลึกกว่านะครับเป็นพระสันชัยนาทครับ พิมพ์อะไรนะนั่งนั่งแล้วไหลโยกครับ เนื้อจะออก ส้มๆนะครับเพื่อนๆสามารถแบ่งปันได้นะครับ พระสันนี่ ในวงการนี้มีมูลค่าอะไรครับ ตลาดมูลค่าการเช่าหาประมาณ หลักหมื่นถึงแสนครับตามความสวยครับ อ่าดูดีๆเป็นเนื้อละเอียดนะครับเพื่อนๆอ่าละเอียดแล้วก็มีสีส้มๆตอนแรกดูส้มๆนี้เหมือนพระใหม่นะแต่ไม่ใหม่นะเพื่อนเห็นรอยตัดไหมครับ ไม่รอยตัดไม่ใหม่นะครับเนื้อเนื้อมีความเหี่ยวย่นนะครับ มีความเหี่ยวย่นของผิวนะครับ แต่สีออกส้มๆนะครับ มาชมกัน ผิวมีความเหี่ยวย่นนะครับ แต่เนื้อส้มทำให้เราคิดว่าเป็นพระใหม่ไม่ใช่ไม่ใหม่นะครับ ให้เพื่อนชม มีความเหี่ยวย่น ผิว เนี่ยครับมีความเหี่ยวย่น ย่นย่นเลยครับ อันนี้เป็นพระสรรชัยนาทเป็นพระชื่อดังของจังหวัดชัยนาทนะครับ พันธดินครับ สรุปวันนี้ก็มีนี่นะครับ มีสมเด็จวัดระฆังฝากรุบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ ให้เพื่อนๆชมกันแล้วก็มี พระกุวัด วังมะสานะครับอันนี้สามารถแบ่งปันได้นะครับตามเบอร์ด้านล่างนะครับเพื่อนๆอันนี้พระลบครับสกุลลำพูน อันนี้น่าใช้นะครับแบ่งปันได้นะครับ อันนี้ศูนย์เก้านะครับ บางขุนพรหมปีศูนย์เก้าสามารถแบ่งปันได้นะครับ พระสันชัยนาทนะครับสนใจแบ่งปันได้เป็นพระหลักแสนครับ อ่าถ้าคุยถ้าสนใจก็ ติดต่อได้ครับตามความสวยงามนะครับ ครับผมเดียจากเพจเดียร์อุทัย FC ก็ฝากเพื่อนๆกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้ามีพระเครื่องอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจก็จะมาแนะนำ เพื่อนๆอีกครั้งนะครับ ขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ